วันนี้มีหุ้นสองสามตัวนะครับ ที่เพื่อนเราฝากให้เราดูมาค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ลองไปดูกันซิว่าน่าสนใจจริงหรือเปล่า
อ่ามาเลยครับพอดี ในวันนี้เราก็มีคลิปที่มันเป็นประเด็นร้อนก็เลยวิเคราะห์ เรื่องราวของ บางจากกับเอสโซไป
อืม
ครับคราวนี้ในชุดนี้ก็จะวิเคราะห์แนวโน้มในเชิงเทคนิคล้วนๆนะสำหรับที่เพื่อนๆถามมานะครับ
อืม ครับ
อ่ะมาดูงั้นก่อนดูอย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์นะครับ
กด กดแชร์กด Subscribe
มาดูก่อนอัปเดตเซตให้นิดนึงก่อนที่จะเข้าสู่หุ้นที่สนใจกันนะก็คือวันนี้เซตจริงๆก็ ซึมๆละบวกมานิดหน่อย หนึ่งจุดเจ็ด จุดก็เหมือนไม่บวกไม่รู้อะซึมๆแต่เนี่ย volume มา เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเป็นช่วงการโซนพักตัวมากกว่านะของเซ็ตเพราะว่า ผ่าน high มาหลาย high แล้วนะ
อืม
กำลังจะขึ้น test high สำคัญเลยก็ประมาณแต่พันเจ็ดร้อยแปดจุด พันเจ็ดร้อยสิบ จุดประมาณนั้นนะคือเนี่ยมาจ่อจ่อพันเจ็ดร้อยจุดแล้วตอนนี้
อืม
ครับมีโอกาสที่จะ test ผ่านได้สำหรับเซ็ต ที่จะเป็นขาขึ้นต่อหลังจากที่เราตีเส้นหลังจาก breakout แล้วเขาก็ไม่ยอมลงไปเลยนะสำหรับเซ็ต ครับ
ไต่ยาวเลย
อ่ะทีนี้มาดูครับ มาดูหุ้นที่ เพื่อนๆติดตามสนใจกันมาครับมีอยู่ของใครบ้างครับพี่นิก
เออโอ้โห หลายคนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องกดกดดูชื่อก่อน
ครับ อ่านะครับท่านแรกคือถามมาทางเพจใช่ไหม
ถามมาทางเพจครับ ก็อาอาจจะดูชื่อให้ไม่ทันนะครับ ก็ขอดูไปเลยแล้วกันอาจารย์เดี๋ยวผมส่ง
หุ้นตัวไหนมาเลยครับ
คลิปให้ อ่า ตัวแรกครับสุธาครับ
ครับ สุธานะครับสุธาเพื่อนเราถามมาจากทางเพจนะ
อ่า หลังไมค์เข้ามา
อ่านะครับอ๋อสุธานะครับ คือสุธาเนี่ยนะครับโดย เทคนิคเนี่ยถ้าดูคลื่นใหญ่เนี่ย เขา สร้าง high ขึ้นชุดแรกก่อนนะขอขยายดูก่อนนะชุดนี้
อือฮึ
เขาเปิด big white ข้ามต้าน breakout ชุดนี้ขึ้นมาเสร็จแล้วเปิดกระโดด เปิดกระโดดชุดนี้ทิ้งเป็น hammer แดงนะกระโดดเสร็จก็ทิ้งไว้บนดอยเลยแล้วก็ร่วงไปวันถัดมา big white ไอ้ big big black มาเลย ครับแต่ big black เนี่ยเป็น higher low นะ ซึ่งเป็นลักษณะของทิ้งลงมาด้วย volume ที่ถ้าเทียบ volume เก่าแรงนะแรงน่ากลัวเลยนะแต่หลังจากนั้นสองวันต่อมาค่อยๆสะสม
ครับ
มี volume สะสมแล้วก็ค่อยไต่เปิดกระโดดต่อเนื่องวันที่สามเปิดกระโดด peak ทีเดียวแล้วก็พักยาวแต่การพักครั้งนี้ไม่หลุด low เดิม และมีการยกขึ้นเฉพาะตัวไส้ของแท่งเทียน day เนี่ยทะลุ high เดิมนะ แล้วก็ยังคงสร้างเป็น อ่า lower เป็นเป็น higher low ด้วยเพราะฉะนั้นชุดนี้ขาพักตัวชุดนี้พักมานานแล้วนะ
อือฮึ
และตลอดทางที่พักมาเนี่ย volume หายในช่วงพักสับสุธา พอใกล้ๆมาวันช่วงนี้มีการเริ่มยก low ขึ้นมาแล้ว รอบนี้มีการเบรกได้เป็นการกลับตัวแรกในรอบหลายหลายวันเป็นหลายน่าจะเป็นรอบเดือนเลยมั้งที่กลับตัวนะ
ใช่ครับ
ขอดูก่อน นับตั้งแต่นี่เลย เดือนเก้าไปต้นมานี่เป็นการกลับตัวครั้งแรกหลังเดือนเก้าเลยแล้ว volume ก็เริ่มโชว์ขึ้นมาเยอะแล้วด้วยครับพี่นิก
อืม
แล้วก็มีทิศทางสัญญาณ Divergence โชว์ให้เห็นด้วย ก็น่าสนใจครับตัวนี้สับสุธานะ
ครับ
ก็ตามดาวเชลลี่จริงๆเนี่ยถ้าปลอดภัยนะ stop loss ไม่ให้โดนกิน stop loss ก็คือต้องใช้ที่ low นะครับ ประมาณโซนแถวนี้ครับ ประมาณสักเท่าไหร่อ่ะ สามจุดแปด
สามจุดแปด
ครับ ตอนนี้ สี่จุดหนึ่งแปด ก็ไม่ถึงกับลึกมาก stop loss ก็อยู่ใกล้นะ
อืม
และจะถ้าเขากลับตัวแล้วมี divergence แบบนี้อาจจะขึ้นไป test lower high ในอดีตเช่นตั้งแต่โซนแถวๆสัก สี่จุดแปด จนถึงโซนประมาณโซนนี้ก็คือแถวๆ ห้าจุดสี่ ก็ได้น้ำได้เนื้ออยู่นะ ถ้ากลับไปตรงจุดนั้นได้ แต่เนื่องจากว่าคอร์สคืนนี้เรามาทำกันค่อนข้างดึกแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาดูพื้นฐานให้ แต่โดยคร่าวๆสุธาเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายปูนขาวอ่ะพี่นิด
อ๋อ ปูนขาว
เออนะครับไปดูว่าแนวโน้มธุรกิจเขาจะเป็นยังไง สัดส่วนหนี้สินก็เป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้องไปเจาะดูอีกทีนะ แต่ว่าโดยกราฟเทคนิคของเขาในขณะนี้มี divergence มีโอกาสจะกลับตัวเป็นขาขึ้นในรอบใหม่ได้เหมือนกันนะ แต่จะขึ้นไกลแค่ไหนต้องไปดู volume support กันอีกทีนึงคือเท่าที่ดูตอนนี้ถ้าดูใกล้ๆนะเริ่มมี volume เข้ามาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
สำหรับ สุธาเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับก็มีโอกาสทีนี้เราจะคุ้นๆหน่อยเนี่ยเวลามีเขียวเขียวต่อสองแท่มีโอกาสนะครับที่พรุ่งนี้ถ้าไม่เปิดกระโดดก็มีเขียวและ volume ถ้ามี volume สูงกว่านี้อาจจะเป็น big white เลยในวันพรุ่งนี้นะสำหรับสุธาครับ
อืม ครับ
อ่าก็ทรงมาดี stop loss ไม่ลึก แนวต้านใกล้ๆก่อนนะแนวต้านใกล้ๆของเขาก็จะผมมองต้านเนี้ยคือต้านที่เป็นไส้ตรงเนี้ยรอบนี้ถ้าจ่อไปมีโอกาสผ่านเลย ก็ไปเจอต้านนี้เลยต้านที่เป็นในอดีตนะก็ประมาณแถวๆ สี่จุดหก ตรงเนี้ยโซนนี้ สี่จุดหกประมาณสำหรับสุธาครับ
อืม ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาของคุณนครินทร์ช็อปนะครับ คือคนที่เล่นมุกช้อนสแตนเลสนะฮะ
ครับ
เมื่อเมื่อนานมาแล้ว
อ๋อครับ <laughs> จำได้จำได้คนนี้
<laughs> จำได้ จำได้คือครับ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ครับ
บี วาย ดี ไม่ใช่ B เป็นคอมแปดสิบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออก็คือตัวนี้จริงๆเป็นไม่ใช่หุ้นแต่เป็นเป็นตัว ดี อาร์ นะตัวนี้
เป็นดีอาร์ ครับ
เออนะเป็น ดี อาร์ ส่วนใครอยากรู้ ดี อาร์ คืออะไรไปหาความรู้เพิ่มอีกทีนะอ่าเรามาวิเคราะห์สถานการณ์ของตัวนี้ก่อนนะ ตัวเนี้ยก็เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานแล้วคือ ดี อาร์ คือมันเป็นตัวเขาเรียกเป็นเป็นเป็นอนุพันธ์ที่ใช้ซื้อสำหรับซื้อหุ้นต่างประเทศอีกทีโอเคไหม
อือฮึ
ทีนี้ตัวนี้ร่วงลงมา หลังจากเข้าตลาดพี่ก็พาชาวโลกไปไว้ตรงเนี้ย
<chuckles>
<laughs> แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนี้ พักยาวมากเลยนะครับ จนกระทั่งมาทำโลสุดประมาณตรงราคาโซนประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะ คือตัว ดี อาร์ ตัวนี้ราคาปัจจุบันก็อยู่ในราคาที่ไม่เต็มบาทอยู่นะครับ ยังไม่ถึงบาทดี
ครับ
หลังจากชุดนี้มีการกลับตัวนะครับ ชุดนี้เป็นการกลับตัวเรียบร้อย สร้างไฮใหม่ ชุดนี้กลับตัว กลับตัวเสร็จเนี่ยปะทะแนวต้านสองครั้งแล้วพักลงมา แต่การพักชุดนี้เป็นการพักเป็น higher low แล้วน่าสนใจตรงสามวันล่าสุดพี่นิก
อือฮึ ครับ
ไป higher low เสร็จเขาไม่ยอมหลุด low นะ แล้วยก low สูงอีกนิดนึง จากนั้นเริ่มมี volume ไล่ volume ไล่มาสองวันเห็นไหมเมื่อกี้
อ่า
ไอ้ตัวไหนนะสุธาเมื่อกี้ไหมไล่มาสองวันไล่สองวันเนี่ยพอวันที่สามเปิดกระโดดเลย
สุธา
ก็เปิดกระโดดแล้วเปิดกระโดดแม้ไม่ขึ้นแต่เปิดแล้วก็ไม่ลงเหมือนกันนะ
ค้างอยู่ตรงนั้นนะ
เออเปิดแล้วไม่ค้างแล้ว volume ก็มาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเปิดค้างแบบนี้เนี่ยครับ รอบหน้ารอบหน้าเนี่ยครับ ถ้าเขาย่อลงมาแล้วไม่หลุดเส้น
อืม
อี เอ็ม เอ ตัวเนี้ย
อืม
ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ย ประมาณแต่แล้วสัก ศูนย์จุดเก้าสอง อี เอ็ม เอ จะเคลื่อนที่เพิ่มไปเรื่อยๆนะ สัก ศูนย์จุดเก้าสอง ก็ก็จะไม่ลึกมากน่าสนใจสำหรับตัวของ บี วาย ดี คอม แปดสิบ นะ ที่ตอนนี้เข้ามาจ่อต้านเรียบร้อยแล้ว มาเพราะ volume แล้วมาจ่อต้านโอกาสสูงนะที่จะเปิดกระโดดหรือสร้าง big ไว้ต่อในวันถัดไปนะ มีโอกาสสูงสำหรับตัวนี้ครับ
อืม
ขอเช็ค time frame ชั่วโมงนิดหนึ่งดีกว่าว่า เขาส่งนี่เข้ามาเป็น
โอ้
อ่าลักษณะของเขาเนี่ย time frame ชั่วโมงหลังจากเปิดกระโดดมาชุดนี้แล้วก็ย่อลงมาไม่ลึก เป็นการย่อแล้วทิ้งไส้ไว้ข้างล่างแบบนี้ เห็นเห็น doji เป็นตัว T แบบเนี้ย ส่วนใหญ่เป็นตัวที่ปฏิเสธที่จะลงมีสิทธิ์เตรียมขึ้นต่อนี่เป็นการสร้างแท่งเทียนสุดท้ายไว้ก่อนที่จะปิดตลาด ไว้เพื่ออาจจะสร้างเพื่อวิ่งต่อเลยนะครับสำหรับไอ้ บี วาย ดี คอม แปดสิบ นะครับ
ครับ
วันนี้ราคาเขาดูตรงนี้ครับพี่นิกเขาขึ้นมาสี่ช่องบวก สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตกช่องละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะ
แรงอยู่
เออเพราะฉะนั้นบอกว่าเวลาก็ขยับแต่ทีช่องละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลย แนวต้านนะครับ ถ้าเปิดไปได้ต้านแต่ไปที่รออยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า ไปต้านใกล้ๆ หนึ่ง บาทเลย แต่แนวต้าน เก้าเก้า ก็แข็งแรงนะ ก่อนจะถึงจิตวิทยา หนึ่ง บาทก็แข็งแรงเหมือนกันนะ เพราะว่า
อืม
มี double top แล้วร่วงตัวนี้นะครับสำหรับ บี วาย ดี คอม แปดสิบ ส่วน stop loss นะครับ stop loss ถ้าถ้ามาทรง ดี อาร์ แบบนี้ stop loss ไม่ต้องมาลง Dow Theory ตรงนี้เลย ไม่ต้องลงมา ศูนย์จุดแปดห้า ไม่ต้องรอนะพี่
อืม
เนี่ย ถ้าลงมาปิด gap ตรงโซนนี้ ศูนย์จุดเก้าสอง ปล่อยเถอะโยม <laughs> อย่าอยู่เลยนะ
<chuckles>
Let them go นะครับ ปล่อยวางตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ ถ้ามันปิด gap จะเริ่มไม่สวย เพราะว่าเขาอยู่มาจากโซนล่างนะครับกับ
ครับ
บี วาย ดี คอม แปดสิบ ครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับอันนี้
ตัวต่อมาครับ ก็มีหลังไมค์มากันครับ B ครับ
B นะครับ B B ตัวเดียว
ตัว นี้ก็ไม่เต็มบาทเหมือนกัน
อ่าวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าขาใหญ่ขาใหญ่ถามมาหมดแล้วเล่นตัวเล็ก
<chuckles>
B นะครับ B ก็ชุดนี้นี่ตั้งแต่โซนนี้ พักมาเมื่อเดือนเก้านะครับ เซลล์มาเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าเลยพี่นิก
โอ้โห
ตาม Lazada ตาม
<chuckles>
Shopee มาเลยมึง
<chuckles> ลงยาวเลย
จาก ศูนย์จุดห้าห้า ก็ทิ้งลงมาทำ low นี่เลย
ศูนย์
ที่โซนแถวนี้ครับประมาณศูนย์จุดสามแปด
ศูนย์จุดสามแปด
เลย เซลล์มาเยอะมากนะครับ ยืนอยู่ ศูนย์จุดสามแปด ประมาณสักกี่วันนะ สี่ห้า วันนะ แล้วก็ค่อยๆยก
อือฮึ
low ขึ้นมา สร้าง higher low ขึ้นมาเสร็จแต่นะครับ ชุดนี้ เพิ่งเริ่มกลับตัวนะ กลับตัวแล้วก็พักลงมาอีกหนึ่งช่อง
อือฮึ
แต่เนื่องจากหนึ่งช่องของเขานี่ต้องบอกว่าริดแรงนะ ช่องเดียวอะ
อืม
ไปดูนะครับ ช่องหนึ่งเท่าไหร่อ่า
ดูที่โค้ดนะฮะ
หรือปวด
สองเปอร์เซ็นต์
หนึ่งช่องเขาคือสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ วินี่เห็นไหมนี่เขาลบลบจุดศูนย์หนึ่งก็คือลบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์เลย
แรงกว่าเมื่อกี้อีก
เพราะฉะนั้นการขยับตัวแต่ละช่องของเขาจะไม่ง่ายนะสำหรับ B
อืม
เพราะขยับทีมันคือ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าไงมันเล่นหุ้นตระกูลนี้อดทน กว่าจะขยับสักช่องนานหน่อยนะ แต่ขยับทีสองเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ขยับแรง
อ่าทีนี้รอบนี้การกลับตัวรอบนี้ของเขาเป็นการกลับตัวแบบเริ่มมี volume เข้ามาบ้างแล้ว แล้วก็บวกมีเริ่มโชว์ divergence ให้เห็นแล้วด้วย การย่อลงแบบนี้ก็เป็นการย่อที่เข้าข่ายย่อมารับกันนะ
อือฮึ
ที่ราคาโซน สี่จุดศูนย์ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเข้านะครับ stop loss ก็วางไว้ตรงนี้ได้เลย ศูนย์จุดสามเก้า ได้เลยครับ
อืม
ไม่ต้องรอ low นะ
โอ้โหรอโลนี่โดนหนักอ่ะ
คือบางคนอาจจะบอกใครก็หนักก็ไม่ถึงกับหนักมากนะ low นี่ก็ลงมากี่ช่องประมาณสองช่องก็สัก
อ่า สองช่อง
สี่เปอร์เซ็นต์กว่าๆก็ไม่ถึงหนักมากพอไหว
สี่เปอร์เซ็นต์
คือจะรอ low ก็ได้นะหมายถึงว่าไม่หลุด low ไม่ cut ก็ได้ เพราะว่าก็มีโอกาสที่ลงมา test low แล้วเด้งได้ แต่มองว่าไม่น่าจะลงมาแล้วนะ เพราะว่าเขามาตั้ง higher low ตรงนี้ไว้แข็งเหมือนกันนะ
อืม อืม
ฉะนั้นหลุดหลุด ศูนย์จุดสามเก้า cut ก่อนดีกว่าสำหรับตัว B นะครับ ส่วนแนวต้านที่แข็งแรงรอจง ศูนย์จุดสี่สอง ก่อน เพราะว่าเห็นไหมครับทั้งแดงทั้งไส้แบบนี้คือทิ้งไส้บนทิ้งไส้บนไว้ตรงนี้เยอะมาก แบบนี้แนวต้านที่ค่อนข้างแข็งนะ แต่ถ้าผ่านได้ถ้าผ่านได้สวย
อืม
คือผ่านได้ก็
ผ่านได้แรงนะ
ทีละช่องแหละ ศูนย์จุดสี่สาม ก็แข็งเหมือนกัน มันแข็งมาหลายช่องกันของเขา
<laughs> มันค่อยเป็นค่อยไป
เออแล้วก็ขยับทีละไม่มากเลยครับขยับแบบนี้
อ่า
คือถ้าจะถือระยะกลางระยะยาวเนื่องจาก อาร์ อาร์ มันคุ้มก็พอได้สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าจำไม่ผิดเขาธุรกิจเออธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกส์เกี่ยวแล้วต้องไปดูว่าโครงสร้างธุรกิจเขาเนี่ยไปเกี่ยวพันกับพวกโรงเรืออะไรเยอะไหม
อืม
ถ้าเกี่ยวพันกับเรือเยอะเนื่องจากที่ผ่านมาเมื่อ week ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดไอ้ค่า
โอ้
บี ดี ไอ ดัชนีระวางเรือเขามันมันลงไง
อืม
ก็จะกระทบต่อเขา แต่ว่าลงแล้วอาจจะต้องไปดูกราฟดัชนี บี ดี ไอ อีกทีหนึ่งว่าเริ่มมีกลับตัวไหม ถ้ากราฟเขาเริ่มกลับตัวก็จะส่งผลกระทบต่อพวกสายเดินเรือเหมือนกัน แต่ทีนี้ B ต้องไปดูว่าเรืออย่างเดียวไหม บางทีก็จะมีทางสายเครื่องบินทางสายรถอะไรด้วยไง
อืม
ดูโครงสร้างเขาก่อนนะครับว่า
ครับ
จะกระทบจากค่าระวางเรือมากไหม แต่โดยเทคนิคมี divergence แล้วครับชุดนี้ครับ
อืม
อ่ามีตัวอื่นไหมครับ
อ่าก็จริงๆไม่มีตัวอื่นแล้วครับแต่ว่าผมดันไปนึกถึงอ่าพวกอ่าที่คนที่เคยคอมเมนต์เก่าๆเราอาจารย์ของอย่างคุณสถาพรเนี่ย
ครับ
เค ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยวันเขาทำทำท่าจะแจก
เออ
reward แล้วเนี่ยสายเหล็กมา
อ๋อเอาดูดู เค ดับเบิลยู แถมอีกตัวมา เค ดับเบิลยู เอ็ม นะ อืม KWM เดี๋ยวนะเขาไม่รู้ได้คัดบ้างไหม ถ้าจำไม่ผิดแกก็ติดดอยมาไกลนะ
เขาติดอยู่แถวเขาติดอยู่แถวห้าบาทนะผมจำไม่ผิด
เออ ใช่ไหมติดมาไกล
แล้วตอนนั้นเราบอกให้ซื้อถัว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 ลงถัวลง
แต่คือประมาณว่าพอเด้งแบบนี้ถึงแนวต้านคัดก่อนลงมารับที่แนวรับใช่ไหม
เออ อืม ใช่ครับ
เออแล้วเด้งขึ้นแบบนี้ถึงจะถึงจะลงดอยได้เร็ว แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้น
อืม อืม
สถานการณ์ตอนนี้ของ KWM จริงๆยังไม่จบการพักตัวนะ
อือฮึ
อย่างคลื่นใหญ่ยังไม่จบการพักตัวเลยชุดนี้
เอาขึ้นลงอีกยาวอะครับ
ขอด
ขึ้นใหูญ่ขึ้นย่อยมาแล้วอาจารย์
ขอดู Divergence นี่ว่ามีไหม ดู Time Frame Week ที่เราโชว์บ้างอย่าง Week ก็ยังไม่เป็น Divergence นะ
ธรรมดา
ยังยังไม่เป็น
อย่าง
นะครับ ก็ยังไม่มี Divergence อะไรให้เห็นก็แต่ว่าเขาเขาเริ่มมีทรงยืนอยู่ แล้วก็เริ่มเนี่ยเริ่มเริ่มยืน low เนี่ยแล้วมียก higher low ขึ้นมานิดหน่อยบวกกับมีสัญญาณกลับตัวคลื่นย่อยคลื่นสั้นเริ่มเห็น Divergence แล้วนะ
อือฮึ
แต่ Divergence คลื่นสั้นแบบนี้จะไปไม่ไกลมากก็ไปดูว่าเขาน่าจะไป test low เอ้ย test higher low ประมาณนี้โซนแต่สัก สองจุดเก้าแปด หรือ สาม บาทก่อน จากนั้นก็มีแนวต้านแข็งแรงสำคัญอยู่ตรงโซนนี้ประมาณแต่ละสัก
อือฮึ
สามจุดหนึ่งสี่ โซนนี้ครับสำหรับ KWM ครับ
ครับ
อ่าส่วนคนไม่มีของ
นะ
ก็จะถือเก็บไว้ก็ stop loss ก็อยู่โซนประมาณแต่สัก สองจุดสามสี่ ก็ไม่ลึกนะ
ไม่ลึก
พอได้นะอ่าไม่ได้พอได้พอได้ ถือเป็นระยะกลางระยะยาวพอได้ แต่ว่าลักษณะของเขาตอนนี้ทรงตรงนี้พี่นี่ขอดูใกล้ๆนิดนึงมันมีทรงเหมือนเตรียมจะถ้าไม่เตรียมเปิดกระโดดเตรียมบิ๊กไว้แล้วนะเนี่ย
ครับ อืม อืม ใช่ครับผม
เฝ้าดีๆมีโอกาสให้รางวัลนะตัวนี้มีโอกาสนะ
ใช่อาจารย์ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเตรียมไปแจกรีแจก reward แล้วดีกว่า
เออมีมีโอกาสมีโอกาสตัวนี้เฝ้าดีๆมีสิทธิ์มีสิทธิ์ตัวนี้ครับซับ
เออ
ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
นิสัยเขาเป็นอย่างนี้ด้วยอะ <laughs> ชอบอยู่ๆก็ big white อยู่ๆก็ big white
ครับงั้นไหนไหนไหนผมดูตัวแถมตัวสุดท้ายเลยนะอีกสุดท้ายจริงๆให้นึกออกถึง
เดี๋ยว <laughs> พี่ใหญ่เรา
ใหญ่เราเออใหญ่เราเนี่ยนะวันนี้เนี่ย
ทรงอย่างสวย
โอ้ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ทรงอย่างแบดแล้วนะ
<laughs>
เออเตรียมเตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะเริ่มนะต้องระวังระวังพรุ่งนี้เลยนะ
อ่าฮะ
มีโอกาสมีโอกาสที่จะได้เห็นไม่เปิดกระโดดก็บิ๊กไว้แล้วนะเนี่ย
อืม
มีโอกาสนะเริ่มตั้งตั้งลำจะเป็น buy on dip แบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทรงคลื่นย่อยเนี่ยออกอาการ breakout ขึ้นมานิดหน่อยแล้วด้วยสำหรับเดลต้านะ
อือฮึ
น่าสนใจน่าสนใจตัวนี้เพราะฉะนั้นขอดู time frame หกสิบนาทีนะชั่วโมง time frame ชั่วโมงก็เริ่มเป็น convergence แล้วก็เริ่มจ่อผ่านต้าน time frame ชั่วโมงในชุดนี้ไปแล้วด้วยมีโอกาสที่จะได้เห็นอะไรดีๆพรุ่งนี้แล้วนะเดลต้าดูดีนะครับตัวนี้
อือฮึ
ครับ แต่ต้อง ดูว่า reward จะแจกกันตอนไหน ถ้าเขาย่อลงมาแล้วก็ไม่หลุดประมาณแถวสักแปดร้อยสามสิบนะแปดร้อยแถวเนี้ย ถ้าย่อไม่หลุดแถวเนี้ยแล้วเริ่มขึ้นย่อยมีการเด้งจากนั้นก็สวย แต่เกรงว่าเกรงว่า
เกรงว่าจะเปิดกระโดด
ต้องวัดใจว่า วัดใจพวกที่ใจเย็นกับพวกที่กลัวตกรถอ่ะ
อ่า
<laughs> มีสิทธิ์เป็นวัดใจพรุ่งนี้เช้าเลยแหละ ตัวนี้เพราะส่งมาแบบเนี้ยมีสิทธิ์เตรียมไปต่อได้นะสำหรับ
<laughs> อืม
เดลต้าครับ
ครับ
อืม ถ้าไปต่อตัว test high นะ high แรกจะ test ก่อนตรงนี้ประมาณสักเก้าร้อยสามสิบก่อนนะ
อืม
แล้วก็ถ้าผ่านเก้าร้อยสามสิบไม่ได้รอบนี้จะไปดูว่ามีการน่าจะขึ้นไป test พันแล้วนะสำหรับเดลต้า
อืม
โดยทรงเลยก็มาแล้วก็คลื่น time frame day ยังไม่มี divergence ที่จะเป็น bearish จะพักตัวให้เห็นนะ ยังมีสิทธิ์ไปต่อสำหรับเดลต้าครับ ก็
รอบรอบนี้เขาแรงจริง
อืม ส่วน stop loss Dow Theory ก็ยังค่อนข้างลึกนะ อยู่นู่นนะ แถวแถวเจ็ดร้อยอ่ะ
อืมครับ
ค่อนข้างลึกนี้ก็ถ้า time frame day ไล่ก็ คือถ้าผมไล่ผมก็ cut ตั้งแต่ตรงเนี้ยแถวแถวสักเนี่ย
เจ็ดเก้าหก
แปดร้อยอ่ะ
แปดร้อย
เออแปดร้อยร้อยเก้าหกมันเนี่ย cut เลยอ่ะ เพราะว่าคือถ้ามันหลุดคลื่นนี้จะไม่ค่อยสวยละ มันจะกลายเป็นสร้าง low ใหม่อีกชุด ซึ่งจะเป็นนึกลองนึกภาพตามเลยไหม มันจะลงแล้วยก high ต่ำลง แล้วก็ถ้า low ลงอีกครั้งมันจะกลายเป็นคลื่นย่อยขาลงเลย
<laughs> อ่า
นั้นถ้าหลุดตรงนี้จะไม่สวย หลุดตรงนี้เจ็ดเก้าหกแปดร้อยตรงนี้จะไม่สวยครับสำหรับเดลต้าครับก็ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด
ครับ
subscribe กดแชร์นะครับ
อ่ะครับใครคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับอยากให้ช่วยดูหุ้นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ
ครับแล้วเราจะมาตอบให้ในคลิปถัดๆไปครับ
ครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ